มิสแกรนด์พังงา ชุด นาจาทรงอิทธิฤทธิ์ เทศกาลกินเจของทุกปี เริ่มต้นขึ้นเมื่อถึงวันขึ้น 1 ค่ำเดือน 9 ตามปฏิทินจีน เป็นเวลา 9 วัน การกินเจเชื่อว่าเกิดขึ้นเมื่อ 400 ปีที่แล้ว สาเหตุที่ต้องกินเจ 9 วันนั้น ก็มาจากความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนานิกายมหายาน ที่หล่อหลอมร่วมกับลัทธิขงจื๊อ ชาวจีนเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์แทนพระพุทธเจ้าในอดีตเจ็ดพระองค์ และพระโพธิสัตว์สองพระองค์ รวมเป็นเก้า พระราชาธิราช หรือดาวนพเคราะห์ เพื่อถือเป็นการสักการะพระราชาธิราชทั้งเก้าพระองค์ จึงต้องทำการถือศีลกินเจเป็นเวลา 9 วันนั่นเอง ออกแบบและตัดเย็บโดย ก้องเกียรติ เกตุแก้ว ห้องเสื้อก้องเกียรติ